ทำโจทย์ ielts writing task ทู แบบ advantage and disadvantage ง่ายๆ ใน สี่ steps โจทย์จะให้เราเขียนอธิบายข้อดีและข้อเสียของสิ่งที่โจทย์กำหนดมา วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการเขียนตอบโจทย์แบบนี้กันค่ะ สเต็ปที่ หนึ่ง Introduction หรือการเขียนเกริ่นนำ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการทวนโจทย์ หรือที่เรียกกันว่า paraphrase โดยเราจะต้องเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาอธิบายใหม่ในภาษาของเราเอง แต่ห้ามลอกโจทย์มานะคะ และในส่วนของ introduction นี้ต้องมี thesis statement ด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นการนำเข้าสู่ body paragraph ว่าเราจะพูดใจความหลักอะไรในส่วนเนื้อหาของย่อหน้าถัดไปค่ะ สเต็ปที่ สอง เขียน body paragraph ที่ หนึ่ง โดยอาจจะเขียนข้อดีของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาอย่างน้อย สอง ข้อ พร้อมอธิบายเนื้อหาและใส่ตัวอย่างประกอบ เพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น อธิบายโครงสร้างง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง ระบุข้อดีสัก สอง ข้อ สอง อธิบายข้อดีข้อแรกและยกตัวอย่างประกอบ สาม อธิบายข้อดีข้อที่ สอง และยกตัวอย่างประกอบค่ะ ซึ่งเราอาจจะขึ้นต้น paragraph ได้ตามนี้เลย และถ้าไม่อยากใช้คำว่า advantage ซ้ำบ่อยๆ เราสามารถใช้คำเหล่านี้แทนได้ค่ะ มาต่อกันที่สเต็ปที่ สาม ค่ะ คือการเขียน body paragraph ที่ สอง ในส่วนนี้เนี่ยจะใช้หลักการเดียวกันกับการเขียน paragraph แรกเลยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง ระบุข้อเสียสัก สอง ข้อ สอง อธิบายข้อเสียข้อแรกและยกตัวอย่างประกอบ สาม อธิบายข้อเสียข้อที่ สอง และยกตัวอย่างประกอบเช่นกันค่ะ และอาจจะขึ้นต้น paragraph ได้ตามนี้เลยค่ะ อ๋อ และเราสามารถใช้คำศัพท์แทนคำว่า disadvantage ได้ตามนี้เลยค่ะ เข้าสู่สเต็ปสุดท้าย สเต็ปที่ สี่ ที่เราเรียกว่า conclusion ก็คือ paragraph ที่เป็นการสรุปนั่นเองค่ะ โดยจะเป็นการเขียนสรุปโดยการทวนข้อมูลที่เราเขียนไปแล้วทั้งหมดในแต่ละย่อหน้า หรือในแต่ละ body paragraph ของเรานั่นเองค่ะ แต่ถ้าโจทย์มีให้เลือกว่าข้อดีหรือข้อเสียอะไรที่มีน้ำหนักมากกว่ากัน เราต้องแสดงความเห็นและอธิบายฝั่งของเราให้ชัดเจนใน conclusion ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองกลับไปฝึกเขียนกันดูนะคะ รับรองคะแนน ielts writing task ทู ของทุกคนต้องอัพขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครต้องการอัดแน่นเนื้อหาที่พร้อมสอบมากกว่านี้ คอร์ส ielts ของครูเจี๊ยบมีครบ จบทุกเรื่องในคอร์สเดียว การันตี band เจ็ด ใครสนใจคอร์สเรียน ทักแชทมาเลยนะคะ จะติว ielts ต้องติวกับครูเจี๊ยบเท่านั้นค่ะ
Open Durian. Yay!